สวัสดีจ้าพี่น้อง ตื่นแล้วตื่นแล้ว เออ ตื่นหรือยัง หนักเหรอ หนักไหม หนักนะ เมื่อคืนไม่ได้ออกมาเบิ่งสุเพิ่นออกมาอีกรอบนึงเห็นตะกดกับผู้ใดผู้นั่งอยู่อันไหนพุ่น ประมาณเที่ยงคืนหรือเปล่า
กดเด่นให้ไปเลย
บ่
รีบยกอ่ะรีบยกยกน้ำเปล่านะ น้ำเปล่าเลยเมา
เอาไอ้วันตื่นไป โบกอะไรขนาดนั้น
โบกอะไร
รีบทา รีบทารีบ
รีบทารีบทาเนี่ย
น้องหอมกินอะไรอยู่จัง
มันหอมตัว
ตื่นหรือยัง
คือศพนี่บ่ได้ห้ามอีกที
<laughs> คือว่าท้ากัน มันมีไก่มีอะไรอยู่บ่แม่นบ่นะ
เขาไม่ได้เก็บไปบ่ไอ้แขก
เก็บหยัง
เก็บไก่เข้าไปตัดเด็ก
เอาเพิ่นเก็บมาอยู่แม่นบ่
เสร็จยัง ไปดูหนังมา
ไปน้ำบ่น่ะ
ดูหนัง มีผัก มีผักเยอะนี่ผักมันน้ำมันเลย ก็ใส่
ปะเฮียบอกน่าเหลือ เบิร์ดดีน่าเหลือป้า
ผักไทย
เรื่องว่าอัน ที่ไม่ได้ไปร้าน
อันนี้เบิร์ดไป
ยังเบิด
มานั่งหิวอีกแล้ว
ฝากไปไว้แล้วนะ
มานั่งหิวอีกแล้วใช่ไหม
นี่ไงสวัสดีครับ
ครับ พากันไปบ่นี่
ต้องไปละ
พากันไปบ่
ทุกคน บัตรคนละ100เอง
ไปเออ ไปน้ำกัน
ออกมาก่อนหนาที่เหลือหนาเขายังเหลือที่ช่วง
ไม่ได้คิดแต่เสาเลยเนาะ
ฮะ
ไม่ได้คิดแต่เสาแล้ว
เขาสิป้าแต่เศร้าสิบายแหละ แต่เศร้าเฮาแม่นบ่สายเพิ่น ไปด่วนด่วน
เสียงพี่เหมือนพี่เบิ้ลอยู่นะ ขายรองเท้า กองก่อน
มื้อนี้ พอวัดสิพาไปไสมื้อนี้
ไปเบิ่งหนังกันไปเบิ่งหนังกัน
ลูกชายอยากไปเบิ่งหนังอันที่ยศพี่น้องพ่อก็เลยว่าเออไปก็ไปครับ
ไปเบิด
ไปก็ไปกันเป็นกลุ่มว่าซั่น <laughs> ไปเบิดทั้งครูเอทั้งพี่เป่ากลุ่มเมื่อคืนที่ไปเบิดทุกคน บ่พื้นตะกี้น่ะพี่น้องเอ้ยมีโทรทัศน์นำตะกี้พากันเบิ่งแต่จั่งซี้นะ
หาแต่เสาร์อาทิตย์นี่แหละ
ถ่ายแต่เสาร์อาทิตย์เปิดโทรทัศน์ไว้ตั้งแต่6
ถ้าว่า
โมงเช้า
แม่โอ้มือเด็กที่เสาร์อาทิตย์ก็ไปโรงเรียนกันไป
เบิ่งการ์ตูนช่อง7กับช่อง9เนาะ
ตื่นขึ้นนี่ไปโรงเรียนนี่โอ้ยขี้คร้านไปโรงเรียน
สิได้ยินเลยแหละคันเสาร์อาทิตย์นี่สิได้ยินอันการ์ตูนคันวันธรรมดานี่สิได้ยินอันข่าวปู่กับย่าเพิ่นมักอันเปิดข่าวไว้อัน
ช่องสาม ช่องสาม
ข่าวอิหยังเกาะอัน เรื่องเล่าเช้านี้บ่เอ
อืม
อสิได้ยินจั่งซั้นล่ะคันตื่นมา แต่ซุมื้อนี้เราบ่ได้มีโทรทัศน์ก็เลยบ่ได้ เปิดบ่ได้หยัง น้องมานะก็กำลังหางบซื้อให้ปู่กับย่าเบิ่งอยู่
สิซื้ออยู่ เพราะว่าให้เพิ่น built-in นั่นเพราะว่าตอนนี้ก็ พรุ่งนี้น่าเขาน่าจะเข้าไป built-in โต๊ะโทรทัศน์
อืม
แต่ว่าตู้ให้เพิ่นวัดก่อนว่าสิ built-in บ่ประมาณราคาประมาณเท่าไหร่
อืม
จั่งสิ built-in ได้
แล้วคันมีโอกาส ได้ไปเล่นใกล้บ้านก็สิพากันแวะเข้าไปเบิ่งอยู่
เดือนหน้างานยกเลิกเดี๋ยว
หึ
มันมีมือว่างเลย
งานยกเลิกไสเดือนหน้าเหรอ
มืออุดร
แม่น
วันที่หาวันที่7วัน
วันที่5อุดรยกเลิกแต่ว่าวันที่7ยังบ่มีวันที่6นี่อยู่ไสนี่แหละ ต้องเข้าไปเบิ่งในคิวไลน์
ถ้าอยู่อุดรยกเลิกแสดงว่ามัน
เอมี่ไปยังเอมี่ห้องไหน
เขาเดินไปแล้ว ปะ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 
ยังไม่เสร็จเลยว่าซั่น
พูดอะไร
เอาใส่กระเป๋า นอนดีดีพี่น้องนุ่มแฮง
นุ่มพอดีนุ่มก็นุ่ม
นี่มานะต้องซื้อเตียงจั่งซี้ล่ะไปไว้ส่ำนี้ความนุ่ม
บ่ได้ซื้อเตียงจังซี่ติ
ความนุ่มเดะ
ก็ต้องซื้ออัน
เตียงที่เราซื้อให้คุณย่ากับน้องปาล์มน่ะมันเป็นยางพารา
มันเป็นเตียงแถมไงก็ต้องธรรมดาตามมีตามเกิด
<laughs> แต่ว่าอันนี้นี่นุ่มอีหลีนอนสำบายคือจั่งอัน
อันยัง
ที่นอน10ผืนมาปูไว้นี่
มันแบบมันนุ่มแบบมันนุ่มมุบลงไปมันนุ่มแบบพอดีไง
นุ่มพอดีนอนแบบสำบายแฮง สำบายต่อร่างกายแฮง แต่ว่าไอ้อ้ายเพิ่นพากันเล่นแคทบ่ไปแคทมานอนเลยดิ
นุ่มๆก็บ่สูผ้าห่มมันเดี๋ยวมื้อนี้มันเริ่มเป็นเอาใหม่แล้วมันเริ่มสิมีกลิ่นแล้ว
บอกบอกแม่บอกแม่
คุณแม่นะ
คุณแม่ต้องหาให้คุณลูกอีกจักผืนแล้วล่ะ
หมอนำเด้อแม่เด้อ
<laughs> หมอนเป็นคนบ่
แม่แบบนี้ล่ะ มันเอาห่มดีต้องเอาไว้ในเต็นท์มัน
ส้มแล้วส้มอีกถึกใจแฮงกับผ้าผืนนี้ แล้วมันก็กะไปตามเพิ่นพอดีดอกมันบ่ใหญ่เกิน
มันบ่ใหญ่เกินไปมันเก็บง่าย
มันยาวมันยาวพอดีกับตัว
อยู่ในรถน่ะก็บ่ได้หกเด้
แบบว่า โปะหัว
บ่ได้ใส่หก
ได้แต่ว่าอันนี้มันก็พอดีเนาะความกว้างความหยัง มันบ่ได้แบบพอที่สิยาวแบบหกแบบอันนี้นะ
มันบ่ มันพอดีแต่มันก็อุ่นมันก็
อืม
นี่บ่ได้ใหญ่เกิน ของแม่อีหยังก่อน
โอ้จำบ่ได้แม่ทางบ่อยากเว้าเดี๋ยวมันสิผิด
เนาะเพิ่นมาว่า
<laughs> แต่ว่ามีแม่มาคอมเมนต์อยู่ แต่ว่าแนวเราอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเนาะเราก็เลยบ่รู้
มากับของกินนี่นะมากับอีหยังแม่ที่เพิ่นเอายานะให้นะ เราตามแม่แปลกดี
<laughs> นี่พี่น้อง
ว่าเอาของไปเอาไปจัดรถจัดราตอนนี้เถอะ
ไป
เสร็จเองเลย
ถุงอิหยังอันนี้
เสร็จยังเสร็จยัง
เมื่อวานนี่ไปซื้อข้าวซื้อหยังหิวข้าวแห้งไปซื้อข้าวซื้อหยังมากินกะ อันนี้ย่างไปกระแซ่บอยู่แต่ว่า เพิ่นบ่ปรุงคือบ้านเรา เดี๋ยวปิดกันเพิ่น รีโมทแอร์อยู่ไหนนี่ เออ เออเวลาใส่ผู้ใด <laughs> สำหรับพี่น้องจะสคริปต์นี้แค่ขอฝากจะมีคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า
เร็วเลย